สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หลงหน้าหลงหลังผู้พาทายกระดาษพี่น้องเอ้ยมือไม่หักค่ะ เลี้ยงที่สิเว้ามื้อนี้ก็เป็นเว้าหัวหัวมวนแต่ว่าเป็นเลี้ยงแขกบ่ได้รับเชิญ แต่ว่าได้กินแกงไก่ <laughs> ฝากไปถึงพี่น้องอยู่เยอรมันหรืออยู่ต่างประเทศทุกประเทศเด้อที่เพิ่นโทรมา ถามอันนั้นอันนี้เพิ่นให้กำลังใจเพิ่นโทรมาก็ดีใจได้ยินเสียงเพิ่นเว้าเพิ่นจา คนบ้านหินลาอำเภอหนองสองห้องเพิ่นไปร่ำไปรวยอยู่พุ่น ทางเยอรมันพุ่นพี่น้องทางพุ่นคันฟังอยู่กะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อและกับพี่น้องประเทศไทย แฟนเพจทุกๆคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะเชิญรับฟังเด้อค่ะ
มันเป็นจังไดก็จานแขกบ่ได้รับเชิญ
แข
สนใจอยู่นี่นะ
กบ่ได้รับเชิญมันเป็นซีตะกี้บ้านเฮามันเป็นทางขี้ดินทรายเนาะแต่มันเป็นสี่แยก
อืม
ตั้งแต่กี้ทางสิไปหนองสองห้องมันเป็นทางขี้ดินทรายอยู่ในทางรอทางเกียน
แต่กี้ว่าติ
รถแล่นก็มีแต่รถเขาไปแก้ใหม่รถยิบเขาแก้เหียนอำเภอบ้านไผ่ไปแก้ใหม่ หมู่เฮากะเขาก็สิเป็นสาวซ้ำน้อย
อืม
ก็สิประมาณ13 14นี่ล่ะ บ้านนี้บังเอิญเนี่ยนี่ก็เป็นพี่น้องเฮาอยู่สี่แยกทาง
อืม อืม
พ่อใหญ่ศรีกับแม่ใหญ่นี่
อืม
ข้างทางนี้ แม่นพ่อใหญ่เปกับแม่ใหญ่สา
เออ
บ้านลูกสาวนั่นชื่ออีหลา
อืม
บ้านทางนี้ก็แม่นเฮียนแม่ใหญ่สมทางนี้ก็แม่นเฮียนหมู่เฮา
อืม เอออันแต่กี้มันก็เฮียนจอกัน
สี่แยก บ้านเฮียนจ่อกันอยู่ใกล้กันทางก็บ่เส้นกว้าง
โอ้สมัยแต่กี้
ได้กินหยังก็เอิ้นใส่กัน
อ่า
เออ
ไปสอนหวกอื้อหวกหยังมาก็เอิ้นกันมาเอาแบ่งกันไปกิน
จ้า เอิ้นมาเอา
แม่นอยู่ตัว
เก็บเห็ดมาก็เอิ้นกันมาเอาสับดอกกระเจียวมาก็เอิ้นกันมาเอาเด้กินนำกันไปกิน
อืม อืม
บาดนี้มื้อนั้นแขกบ่ได้รับเชิญ
อืม
คือเฮียนหลังนี้เฮียนแม่ยายสา
เออ
ลูกสาวสวายอีหลาน
เออ
บาดที่นี่เฮียนหลังฟังทางนี้ พ่อใหญ่ศรีกับแม่นี่
ไปไงวี่
อืม
เพิ่นพันเอิ้นกันนั่นเพิ่นเอิ้นกันม่วนม่วน
อืม อืม
เมียเอิ้นผัวกับพ่อ
เออ
อืม
ผัวเอิ้นเมียกับแม่
เออเอื้อนกัน
เอิ้นกัน
เอิ้นกันร่วมกันม่วนเนาะแม่
อืมเอาสั่น
เอิ้นกันพ่อเอิ้นกันแม่บ้านเถาะ
อืม
จ้า
บาดนี้มื้อนั้นเพิ่นก็มา แม่นี่บอก กูคืออยากกินแกงไก่แท้น้อว่าซั่น
อืม
อืม
บอกลูก
บอกเลย
ลาจับไก่เฮามาขาแม่พะนะ
อืม
เฮาแกงไก่เฮากินเถาะพะนะ
เออ
ลูกเพิ่นว่ามันบ่มีตัวใหญ่เด้ล่ะแม่พะนะเฮาก็ขาแกงซุมื้อซุมื้อมื้อนี้มันก็บ่ตัวใหญ่
อืม
ตัวบ่ใหญ่ก็เอามาแกงโลดพะนะ
เออ
อืม
โตพ่อปีม่นนี่กูรู้ว่า
อืม
ปีม่นมันสิซ้ำไหนบ่
ปิ้งม่วนก็
จ้าข้าวปั่นเลยแม่
เอาปิ้งม่วนมันก็สิ
สิใหญ่ก็นี่น้อยหนึ่งอยู่ดอก
อ๋อ
เพราะปีม่นนี่ล่ะแม่พะนะ
โอ้ย
ก็สิปิ้งมันเป็นสาวสักหน่อยแล้วแต่คนเนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะบัดนี้ผู้ลูกสาวว่า
อืม อืม
ก็เลยว่าแม่ก็เลยว่าโอ๊ยกูอยากล่ะพะนะ
เออ
ปีม่นก็หาแนวมาเมียดเอาพะนะ
เออ
แกงกินเถอะเฮามื้อนี้พะนะ
อืม
บัดนี้ลูกสาวก็ข้ามหม้อขึ้น
อืม
ไปจับไก่มา
เออ
จับไก่มาขา มาแกงมันเถอะ
อืม
แกงไก่พวกสิสุกลูกสาวก็เฮ็ดผู้รีผู้จออยู่ในครัว
อืม
ปานผู้แม่นั่นเอิ้นมาใส่เฮียน เฮียนพ่อใหญ่ตี
เออ
อืม
หลาหลาพะนะ อันพ่ออยู่หันบ่ พะนะ
อืม
เอิ้นมาถาม
อืม
อยู่จ้าพะนะทางปี
เออ
เออ อยู่อยู่พะนะ
อืม
อันถามหาเราเฮ็ดหยังพะนะ
อืม
อีนี่เข้าใจว่าแม่นพ่อเขาคือเด้
เออ
บ่แม่นว่าพ่อเฮียนนั่นเด้มันเข้าใจว่าแม่นพ่อมันคือเด้
อืมอืม เออ
อืม
อันถามหาเราเฮ็ดหยังแม่ยายพะนะ
จ้า
โอ้ยบอกเรามากินข้าวเนี่ยล่ะพะนะ
เออ
อันได้กินกับหยังล่ะแม่ยายพะนะ
เออ
อืม
โอ้ยเขาแกงไก่พะนะ
เออ
ว่ามันเถอะ
เออ
บ้านนี้ ทางพ่อใหญ่ตีนี่ขึ้นมาเด้บัด
เออ
ขึ้นมาเทิงเฮียนเราเฮ็ดหยังอยู่แต่ลางปุ๊บปุ๊บเปียอยู่พุ่น
เออ
เมี่ยงฟืน
อืม
เมี่ยงฟืนอยู่แต่ลางขึ้นมา ล้างขาจากทางลูกสาวว่าพ่อพ่อพะนะ
อืม
อันมื้อนี้นี่เอิ้นเจ้าไปกินข้าวพะนะ
อืม
อืม
กินกับหยังล่ะพะนะว่า
เออเออ
อืม
อันเนื่องในงานนี้หยังล่ะล่ะพะนะเพิ่นก็เอิ้นพ่อไปกินข้าว จักแล้วพะนะเพิ่นยังทุกถามเพิ่นยังเอิ้นความทางมาพะนะ
เออว่างฟืนฟืนปึ๊บโรตีบานทาง
อันบ่ระว่างแล้วฟืนน่ะเราล้างขาอยู่
เออ เออ
เราล้างขาอยู่สร้าง
อืม
บาดนี้ก็ อันเรายังบอกว่าให้เจ้าไปกินข้าวพะนะ
เออเออ
เอ๊ะเพิ่นเฮ็ดบุญหยังน้อพะนะเนี่ยในงานอีหยังน้อจังสิเอิ้นไปกินข้าวพะนะ
ห้อยมือพันเว้นกับบ่เอิ้นแม่ว่าติ
เออ
อืม
บาดนี้เราก็เลยว่าไม่กูอาบน้ำก่อนจะข้าวพะนะแล้วก็ฟ้าวอาบน้ำกูรีบกูต่อเลย
เออ เออ เออ
อาบน้ำ อาบน้ำแล้วแล้วก็ขึ้นไปกองแกงกองแกงขึ้นเฮียนไปเจ้าไป
อืม
เออ
ทางลูกสาวนี่นี่เลยถามว่าไงเจ้ามาหยังพะนะ
เออ
อืม
เอ้าพะนะ ยังว่า แม่ป้าบอกให้มากินข้าวพะนะ
เออ
ว่ามันเถอะเอ้าพะนะอีแม่เจ้าไหนจังไปเอิ้นเพิ่นมากินข้าวพะนะ ยังกินแห้งหน่อยไก่ก็แห้งตัวน้อยๆลูกสาวคือปลา
เออ
อ่า
เออ
สักพอเราเที่ยวถามลูกกระดอกกระเบี้ยว่าไก่ตัวว่าไงมันว่าไงปานไหนมันก็หาผักมาเมียแล้วยังเอิ้นคนมากินน้ำมันยังหน่อยพะนะผู้ลูกสาวคือว่าเด้
เออ เออ เออ
แต่ว่า ก็ต้องหาออกมาให้กินมัน
แต่ว่าพ่อใหญ่นั่นนั่งคุยมวยอยู่ติบัดนี้
นางอยู่หันแล้ว
นั่งอยู่แล้วเขาเอิ้นมากินเนาะ
เราก็ขึ้นอยู่ได้เรานางก็ได้
เออ
เราขึ้น เราคิดว่าห่วยมันคือว่ามีคนมาพะนะ ผู้อื่นก็บ่มีพะนะมีแต่เราผู้เดียวแล้วก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง จังไดเพิ่นจังสิเอิ้นมากินข้าว
นั่งคือจากหัวเราตอนเรานั่งที่แต่หัวเนาะ
แล้วก็นั่งคุยมวยอยู่หั่นแหละ
นั่งอยู่ผู้เดียวนะ
บาดนี้บ่ทันโดน
เออ
อ้วน ลูกสาวเพิ่นก็
เออ
หามาดิ
เออ
ยายหา อ้วนลูกสาวแม่ใหญ่นี่
เออ
หาข้าวมาให้พ่อใหญ่ บาดพอลงไปไสล่ะพะนะคือบ่มากินนำกันพะนะ
เออ
อีพ่อเราไปไสบุพะนะ
อืม
ทางลูกสาวนี้นี่ว่า
เออ
บาดนี้ก็ เท่านี้เราก็กินเนาะ
เรียน
กินผู้เดียว
เออ
เทิงคืนเด้ เอ๊ะพะนะเพิ่นคือเอิ้นกูมากินข้าวเราก็งงวันพอ
เออ
เราก็กินจนอิ่มมั่งตั้งพุ่นล่ะกินข้าวจน
เออ
พอดีแกงไก่บ่หมดเลยบ่แม่
แล้วเขาก็ตักมาให้เรากินแล้วบ่อิ่มเขาก็เอามาเพิ่มให้
เออ
ตื่มให้เราวันพอมันก็สิแซ่บเนาะ
เอาตั้งแต่กี้นั่นคันไปกินต้มไก่ถือว่าสูตรเลย
เออ บาดนี้เนาะ
อืม
บ่อิ่มเขาก็ตักมาตื่มให้เราเราบ่ทันอิ่มมันก็มาซ้อมเขาก็ตักให้
เออ
บาดนี้พอเรากินอิ่มแล้วเราก็เลี้ยวไปเลี้ยวพี่ พ่อใหญ่เมียก่อนเด้อล่ะ
เออ
แม่ป้าเราไปไสพะนะ
เออ
ทางอันแม่ยายนี่นั่นอยู่ตารางพุ่น
ไก่ก็บ่อวยพรเลยบ่
เอออยู่ตารางพุ่นบ้านเขาพุ่นน่ะลินอยู่เดินเฮี้ยนหนึ่งไปอีกน้ำกันพุ่น
บ่อวยพรว่าเจ้าของไปกินต้มไก่
บาดนี้ บาดนี้เราก็กลับมาเฮียนเลยกลับมาเฮียนบาดนี้
เออ อืม
แม่พะนะลูกสาว
เออ
เจ้าเป็นหยังจังค่อยบอกกันแม่เจมากินข้าวพะนะ
เออ
เอาพะนะกูบ่ได้บอกจักเที่ยพะนะว่า
เออ
เอาบ่บอกจังไดพะนะเราว่าเจ้าก็บอกให้เรามากินข้าว เอากูถามอีหลาพะนะ
เออ
กูถามว่าอันพ่ออยู่หั่นบ่มันสิเข้าใจว่าพ่อมันอยู่ไหนบ่พะนะ
เออ
จังให้เจ้าถามบ่เป็นพะนะผู้ลูกสาว
เออ
เจ้าก็น่าสิถามว่า เห็นพ่อเขาอีนั่นอีนี่อยู่พุ่นบ่เจ้าก็บ่ว่า
เออ
เจ้าก็ว่าแต่พ่อซื่อๆเขาก็ว่ามันบอกพ่อเขา เขาก็บอกพ่อเขามากินต้องพะนะ
เออ
บาดนี้เจ้าสิกินหยังนั่นนี่พะนะมันยังอยู่หน่อยๆนึงพะนะเฮ็ดได้สิอิ่มพะนะบาดนี้
เออ
บัดที่หามาสู่กันกินบัดผู้ไทยเฮียนจับของเลยขึ้นมาพอนี้นี่
เออ
พอนี้สีน่ะขึ้นมามันด่าผัวเลยบัด
เออ
ไปตายอยู่ไส ความผิดมันไปตกน้ำผัวดิบัด
เออ
แรงไปตายอยู่ไสพะนะ
เออ
เขาเอิ้นมากินข้าวกินน้ำฮอดยามสิกินข้าวกินน้ำไปตายอยู่ไสพะ
ว่าเท่านั้นเลยงงบ่ลุยหนุ่ย
เอาแมวมาหายแต่หันไปหัน เราว่ามันก็
เออ
หายไม่เอา
อัน กูหิวข้าวแห้งๆก็จะมาหายสิฮะนี่พะนะ
เออ
แม่นเป็นอีหยังพะนะเห็นหน้ากันมาเป็นจังบ่ให้มันนัวหัวให้มันม่วน
เออ
ซุมื้อก็คือจังเว้าดีๆอยู่พะนะมื้อนี้เป็นจังหายสิพะนะ
เออ
เราว่าขึ้นวันทอง
เออเออ
หูจักมันเสียเปรียบคนบ่พะนะว่า
เออ
เสียเปรียบผู้ใดจะไปเสียเปรียบหยังไผมาพะนะ
เออ
อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะเขามากินข้าวกับแกงไก่ผม
ตอนไหนยายตาหน่ายให้ตัวว่าติ
แล้ว บาดนี้
อืม
ทางพ่อใหญ่นี่บ่จักอีหยังเด้
เออ
อืม
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่นพะนะผู้ใดเป็นผู้หาให้เขากิน
เออ เออ
อืม
ก็ว่าลูกสาวเจ้าของหาให้กินลูกสาวก็อีแม่นล่ะนะว่า
เออ
บ่ให้ไปหาให้เรากินพะนะ ผู้ลูกสาวว่ามัน
เออเออ
บาดนี้มันเป็นหยังฮะนี่จังได้หาให้เรากินพะนะ
อืม
ไปยินดียินร้ายอีหยังกับเราเราเฮ็ดอีหยังให้พะนะ
เออ
จังเขาได้เอิ้นเรามากินข้าวพะนะ
อืม
พอผู้ผัวว่าวันทอ
เออ เออ
เอาก็ถามหาเจ้านั่นล่ะนะ
อืม
ไปกันเอิ้นไปใช้เงี้ยเขาก็เคยถามเจ้าก็เคยไปเรียนพุ่นพะนะ
อืม เออ
อืม
ก็เลยว่าเห็นพออยู่หันบ่เขาก็ว่าอยู่
เออ
ก็เลยว่าบอกแล้วมากินข้าวนี่เด้อ มันก็ถามขึ้นมาว่ากินกับหยังกินกับแกงไก่ข่อยก็วางสิแม่พะนะ
เออแล้วก็หม่ำมาดอกเนาะพ่อใหญ่นั่นเนาะ
บานี้ก็สิลูกสาวเราก็สิบอกแล้วมาอ่านก็พะนะ
เออแล้วก็หม่ำมาเลยเราพ่อใหญ่บ่ได้รับเชิญ
บานี้ทั้งผู้ผัวเลยสูญนี้
ชวนคืออะไรเนี่ย
เออ เออ
เสียเปรียบคนก็ตายซะพะนะโมหลายพะนะ
เออเออเออ
เราบ่สูญบ่เสียงพะนะ
เออ
แล้วว่า
เออ
ผู้ผัวก็เลยสูญแกงไก่กันหน่อยๆแล้วก็เลยบ่กินน้ำเด้
เออ
เราเลยปล่อยให้แม่กับลูกสาวกิน
เออ
เราก็เลยบ่กินนั่นต่อ
เออ
เราก็ลงไปนั่งเฮ็ดอยู่บ้านเป็นลืมๆอยู่
จ้า
เออ
เราก็สิเสียเสียงเพราะเราวันต่อ ย่านหลังขุนตีพุ่งเสย
แขกบ่ได้รับเชิญ
นอน นาลานอนย่างสบาย
เออ
บางเนียน
นั่งอยากมา
เฮียนไกลกันมาถาม
เออ
อัน พ่อใหญ่กินข้าวแลงกันหยัง
เออ
โอ้ยพอได้กินกับแกงไก่ป้าโตมาสั่งมีไก่ขากิน ผู้นั้นเนี่ยนั่นเขาเจ้าเอิ้นไปกิน เว้าใส่เขาเว้าน้ำเขาเสยแล้วหน้าตาเสยเรายิ้มมาแล้วเนาะ
เออ เออ
เรายิ้มมาแล้ว
โชคดี
นี่ล่ะคือแขกก็ได้รับเชิญกัน
เออโชคดีจังได้กินต้มไก่ปะเต
บานี้บอกกันไว้กันเอิ้นกันมากินข้าว
เออ
เอิ้นหาแค่เงี้ยจะของนะเอิ้น
อย่าสะเอินอย่าสะเอินพอติว่า
อย่าเอิ้นซื่อๆต้องบอกชื่อลูกนำ
ติ ให้เอิ้นว่า
เอิ้นพ่อเขาแบบนั้นพ่อเขาอีนี่อยู่หันบ่พ่ออีนี่อยู่หันบ่กะว่าไป
เออ เอออย่าสะไปว่าพอ
พ่อแม่นว่าพ่ออยู่หันบ่ล่ะ
เขาเข้าใจ
อืม
มันเป็นความกว้างคำว่าพ่ออยู่หันบ่ล่ะเขาก็เข้าใจว่าพ่อเขา
แม่ โอ้นั่นก็สิมาโลดนะนั่นก็
เขาก็ว่าอยู่นก็เนาะ
เออมันก็ต้องว่าจังซั่น
บัดพ่อเขามาเขาก็บอกว่าพ่อ ไอ้เนี่ยนั่นบอกเจ้าไปกินข้าวเขาก็ว่า นั่นล่ะมันเลยเป็นแขกบ่ได้รับเชิญวันทอง
เอ อบ่ใช่อันนั้นบ่รู้อีหนูอีนี่ยังแขกบ่ได้รับเชิญผู้นั้น
เออ บาดนี้ อันไทบ้านโตเลยบ้านเป็นจังไดไทบ้านโต
โอ๊ยนั่งอยากหัว
มีบ่ใช่บ้านนี้
เอ้าบ่มีจังไดเนาะแต่บ้านอยู่มีแล้วไปแต่จังหัวแล้วอยู่นี่
เออเป็นจังได
อันที่เชียงซ่า
เออ
เออ
ลาวชื่อว่าที่เชียงซ่าเด้
อี
ผู้สาวเพิ่นเมียเพิ่นนั่นชื่อว่าแม่ใหญ่อันแม่ใหญ่วันนา
โอ้มาคลองกัน
วันนาชื่อเชียงซ่าเอาคนเฮานี่ก่อนสิได้กันต้องซื้อของผู้ดี
มันจะใส่อะไร
โอ้
เนาะ
ติดแจ้งซ่ามีไงนั่นมา
จ้า
โอ้
แต่เป็นยังพ่อก็บ่ยังหวดไปเคยเห็นที่น้ำกันอยู่เลย
เอา
คือว่าของ
เอาส่งของอยู่เด้ ที่เชียงซ่ากับแม่ใหญ่วันนา
โอ
เอากั้นมาเนาะมารดา
อืม
ก็เอากันก็ส่งหากันคักๆเด้
อืม
หากันก็แต่งงานกันเนาะก็เล่นเที่ยวกันไปเล่นกันเล่นหยังก็เรียกไปขอกันก็จักว่ามันสิดวงสิสมพงษ์บ่สมพงษ์ล่ะตอนนี้นอนเถอะแต่ว่าเอากันมานั่น
อืม
บ่พอได้หลายเดือนนี่ผู้เมียจังได๋จังป่วย
อ๋อ
โอ
แม่ใหญ่วันนานี่ป่วยมักป่วยแม่
้ เออ
ป่วยว่าแม่นหลายปีอยู่เด้ว่าแม่นปีสองปีพุ่นเด้มารดา
โอ้ป่วยน่ะ
ป่วยอยู่หั่น
เอามาป่วยโดนให้แท้
เอาจังว่าแปลกจังป่วย
บ่เอากันไปหาหมอติ
อันเอาไปหาเอาตัว
ว่าเอาไปแล้วค่ะ
ไปหากับบ่เศร้าแม่นบ่
ไปหาก็บ่เซา
โอ้ยแสดงว่าดวงบ่ถือกัน
กินยาหยังก็บ่ถูกมารดาแม่ใหญ่วันนา
อืม แสดงว่าเขานั่นเป็นคนใหม่เมีย
ป่วย จังว่ามันแม่นสิดวงบ่
ผัวกินเมียเด้นี่
เออเป็นคนกินเนี่ย
เอามันก็บ่แน่หรอกเนาะจักว่าไผกินไผแล้วเนาะแม่นบ่
เออ เขาเรียกว่าผัวกินเมีย
เออนี่ล่ะก็ป่วยเนาะผัวสิไปทำงานไสก็สร้างกลับมาก็นอนแอแม่แอแม่ผู้เป็นเมีย
เออ บ่รู้จักเที่ย
บ่รู้จักเที่ย
โอ
เฮียนนั่นก็
้
เป็นปองเด้ เฮียนนี่แป้นกาดบ่เรียกคือซุมื้อนี้เด้ซะ
คนสมัยเก่า
คนสมัยเก่าเด้บ่แม่นสมัยซุมื้อนี้เด้
ตำนี้เพิ่นกะกาดมันก็เรียบอยู่แต่ว่าแป้นมันแห้งมันก็ยากออก
เออ เออมันงะงะตั้งแต่กี้มัน
เออเอาแป้นไม้มากาด
บ่คือแป้นซุมื้อนี้เด้ตั้งแต่เกี่ยวแป้นโจโปงเจงเปงผู้เมียเพิ่นนี่ก็นอนอยู่ห้องเปิงเนาะ
แม่นค่ะ
เออ
อยู่ห้องเปิงก็นอนอยู่ซั่นผัวไปอีหยัง มาก
แต่ก็แรงๆๆๆ
ก็นอนแหลงๆฆ่าตั้งแต่ป่วย
อืม
แม่นอีหยังก็ป่วยอยู่หั่นล่ะเหลียใจผู้ผัวโอ้ยบ้านเมียงเพิ่นนั่นมาดองรอดองแดงแท้น้อผู้เป็นลูกเป็นเมียเพิ่นใส่บาตรจากคุกยามมื้อเช้า
เออ
บัดเมียโตนั่นก็สมาป่วยคักป่วยแหน่แท้น้อ กูมาเหลียใจแท้น้อ
เออ
ลาน่ะนะ
แต่ว่าเราส่งสิคืออยากป่าบ่
บ่
บ่
โอ้ป่วยไปไหนก็ว่าอยากป่า
บ่อยากป่า
เกิดก็สิฮักกันเนาะ
ก็สิฮักกันเนาะก็ฮักกันแล้วก็จังเอากันมาเพิ่นส่ง
แม่น
เออ
บ้านนี้มื้อใดกับผัวกับไปยามสอนยามไส้มานั่นด่ะ
อืม
ยามมาได้กับบ่มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกะหามาก็ไม่เจ้าของนี่แหละ
มีแต่ผัวเฮ็ด อ่ามีแต่
เราไปหาแล้วมาเราก็เป็นผู้เฮ็ดอีก
ก็เป็นผู้เฮ็ดอีก
โอ
ผู้เนี่ย้
แนวกินน่ะ
จ้า
บ่มีแม่เฒ่าพ่อเฒ่าติ
เอาบ่มีพอออกเฮียนเด้
โอ้ออกเฮียนแล้วไปอยู่กับเจ้าของ
จ้าออกเฮียนแล้ว
ไปอยู่กับ
บ้านนี้มื้อนึงเราก็ศูนย์เนาะเราก็พยายามใส่มาเด้
ผัวกับเมีย
เราพยายามใส่มา เราก็เรียกกุ้งเรียกหยังใส่แนวนั้นแนวนี้เรียกไปเมื่อสุแนวแล้ว
จ้า
คันเรียกไปเรียกมาของลุง <laughs> หาหยังมากก็มีผู้ใดเบิ่งหาหยังมากก็มีผู้ใดมาเฮ็ดสู้อยู่สู้กิน
เราศูนย์
เราว่ากูมาสูนแท้เนาะ
เออ
เราว่ามาเล่นใจแท้เนาะ
เออ
ก็แม่นตาเบิ่งเมียเมียก็ห่มผ้าห่มขี้ง่าเนาะ
อ้อพออยู่ติ
สมัยแต่เกีย
จ้า
เพิ่นก็สินอนเนาะ นอนห่มผ้าห่มขี้ง่าอยู่หัวบางไดก็บ่ว่าจังได
อืม
บาดนี้ ปลาไหลผัดติดมานำเด้ติดใส่มานำก็เลยเทใส่มาแล้วก็เลย
เออ
บูเนี่ยศูนย์ให้ยินดีเนี่ยกูสิตัดแม่มันกินหมูอันไหนว่า
เออ
อืม
เราว่าเนาะ
จ้า
เออ
เรียกกุ้งเรียกซิ่วมาแล้วก็สิบกสิก้อยไปประมาณนี้ล่ะ
จ้า
บาดนี้พอตั้งแต่นั้นเราเลยมีปลาไหลตัวหนึ่งเราเลยสูนเราเลยว่า แม่มึงสิตัดแม่มันกินโดนละปะนะกลัวอีหยังมามันก็บ่มีผู้ใดมาเฮ็ดสู้อยู่สู้กินดอกปะนะเราเลยตัดโป๊ะปะนะ
แล้วว่าแปลมีดที่มีดอยู่ไสสิได้ตัดเรา
เอามีดก็อยู่หั่นละ
โอ้แสดงว่าอยู่ครัว
อยู่เถียง อยู่ขั้ว
โอ้นั่งจมอยู่ครัวกันเถอะ
เด้กองเรียก นั่งอยู่ขั้วกองเรียกกองเมื่อยกองเสียใจ เล่าน่ะเสียใจว่าเมียบ่มาเบิ่งนำผู้เมียน่ะก็แม่นตาเบิ่งอยู่แล้วก็เลยตัดโป๊ะตัดหัวปลาไหลปล่อยลงกอง
เออ อืม
กินปืนลงไก่ ไก่ทางลุมญาติกันแซว
อืม
แซวสะไก่
เอ
ผู้เป็นเมียหมด
อย่างแห้งบ่ผู้ผัวศูนย์
เอาแล้วก็สิสูแล้วก็สิสูแนวตอนเนาะ
เอ
ย่างแล้วก็
อย่างครึ่ง
บานนี้บ่นางอยู่หันนี่กองมันก็อยู่นี่มันแล้วก็ทิ่มปึกล้งเนาะทิ่มปลาไหลลงกองไม่ย่ายอันนั้นเลย
โอ
ผู้เป็นเมียนางวันหน้าเนาะ
เออ
เยี่ยมพระหงขี้ง่าแม่นตาเบิ่งหัว
เออ
ยืดลงทางกอง ยืดลงทางกอง เหียกสุดท้ายของเพิ่นเนาะ
เออ
พองป่วยคักๆที่ตาตายแต่เดียนป่วยก็สว่าสิบ่จ้อยคักแต่เดีย
โอ้
จ้อยคักคักเป็นไงบ้านหน้าวันเถาะเหียกสุดท้ายเพิ่นแม่นตาเบิ่งปองซองปองเบิ่งไก่มันยากนะเพิ่นคิดว่าผัวตัดอันนั้นจริง
อืม เออ
ตัดหัวปลาไหลถิ่ม
ไก่สิตายยังห่วงอยู่เนาะ
เพิ่นคิดว่าผัวเพิ่นตัดอันนั้น
เออ
เพิ่นรักไก่ทำไม นั่งอย่างหัว ซิว
เออไล่ไก่อะ
ไล่ไก่
เสียงจนสั่นแค่
เสียงเป็นซันเทียบสุดท้าย
อ่า
ความเสียดายเพิ่นคิดว่าผัวเพิ่นตัดอันนั้นทิ้ง
จ้าจ้าจ้า
บ้านนี้เพิ่นก็เลย
ไหลไก่ ขนาดปากบ่ออก หัวไหลไหลไก่
ขนาดปากบ่ออกแม่มึงเอ้ยจะได้ละเนาะ
เออ
เสียงไหลไก่อ่ะ
อืม
นี่ล่ะความเสียดายของคนเนาะแม่นบ่
เออ
จ้า
คิดว่าผัวน่ะคิดว่าผัวตัดอีหยังเจ้าของถิ่มจังได
เออ
ขนาดป่วยยังไงจังไดจัง
แล้วลงไปเบิ่ง ผันหัวปลาไหลผันส่งคือ สิแม่นอีก
บ่ มันจะหัวขนาดไม่เมื่อยเนี่ยข้อกะสิแห้งเนาะ
อ่า
ข้อยังแห้งจังไดอีจังสิไหลไก่
ไหลไก่
เนาะ
อยากสุดท้ายเพิ่นย่างไก่เพิ่นย่างไก่ต่อ
เออ
ไก่ย่าง
ทอด
ย่างไก่กินเบิดเออ
ตั้งแต่มื้อนั้นนะ
อืม
เศร้าเลยติ
แม่ใหญ่นั่นเศร้าป่วย
อืม
โอ้ยผัวก็บ่ไปหาปลาไหลมาแตะโดน
แม่ใหญ่วันหน้าเนี่ยเศร้าป่วย
โอ
อืม้
อ่ามีอิทธิพลแบบว่า
อืม
เป็นปลาไหลนี่ ปลาไหลนี่มันมีอิทธิพลเด้
เอา
จ้าแม่นเนาะ
มีสิพ้นจังใดมั่งได้
เออเอามันมีที่ไปที่มาอยู่
ที่ไปที่มาแบบนี้ไง
ตั้งแต่คนเป็นฤทธิ์เสียดวงทวารก็กินบ่ได้เด้ปลาไหล
อืม
จ้า
คนเป็นโรคอีหยังในลำไส้ลำหยังนี่กินปลาไหลบ่ได้เด้
อืมของแสลง
ปลาไหลนี่ฤทธิ์เดชแฮงมันมีที่ไปที่มาอยู่เด้
อืม
แต่ว่าในนิทงนิทานเพิ่นก็ว่ามันเป็นเสียสายมาจากพญานาคหรือพญางูไปจังซี่
อ๋อ
เพิ่นว่า
ปลาไหลเออที่ไปที่มามันมีอยู่เด้
แต่อ่อนกับว่ากิน
มันสิ
อืม
เนี่ยแม่
มีหลายอย่าง
อืม
ส่วนหนึ่งก็มา จากเรียกของกระหอกดอนนั่น
เอา
มันสิตกไปเป็น หลายๆแนวกันเถาะกระหอกดอน
อันกระหอกร้อนน่ะ
เออกะเบิ่งตั้งหูปลาไหลหัวปลาไหลมันคล้ายๆกับหัวกระหอกดอนติ
โอ
อันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นเล่านิทานสู่ฟังเลย
้ ตีเอามันเป็นจังไดมาดา
นี่ล่ะนิทานมันมามันสิเป็นลักษณะนี้ปลาไหลมันจังค่อยมีฤทธิ์เดช
เออ
เฮียนจังหนึ่งเพิ่นสิบ่กินเด้จังเฮานี่เกิดมาแต่น้อยจนเฒ่าเฮาบ่กินเลยเด้ปลาไหล
อืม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 
บ่เคยกินเลยเด้
อืม สัมพ่อ
บ่กล้ากินคือไปฟังนิทานก็เป็นเด็กน้อย
เออ อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นเล่านิทานสู่ฟัง
จ้า
เฮาเลยบ่กล้ากินเด้ปลาไหล
เนี่ยว่าติโอ้
บ่กล้ากินบ่เคยกินจักเที่ยครับ
ผู้เพิ่นแซ่บเพิ่นบัดว่าสู้กำลังแต่เดะล่ะเนาะ
การนั่นล่ะคือคนบ่ฮู้จัก
เออผู้ลางคนก็ว่าสู้กำลังเนาะอืม
มันเป็นของแปลก
คันได้เรียนรู้ได้อ่านอันนั้นอันนี้มาทางธรรมเกี่ยวกับทางธรรมะ
อืม อืม อืม
จ้า
สิบ่กินได้ปลาไหล
อืม
คันได้หันมาทางธรรมะ
จังว่าแม่ใหญ่วันนากับแม่พ่อใหญ่สีทานอันลาวบ่อนนั่นเนาะอันบ่ปลาไหลบ่ติดนั่นมานำนี่แม่นเราบ่เศร้าป่วยเนาะ
เออ แม่นบ่เศร้า นั่นล่ะ สำหรับกับปลาไหลตายแทน
เออซ้ำปลาไหลตายแทนเนาะ
นี่ล่ะเพิ่นว่าตัวตายตัวยั่งแม่นบ่
เออ
จ้า
ปลาไหลตัวนี้ก็อาจสิมีส่วนเกี่ยวของกับมาแก้การไข้การป่วยของเรา
โอ้นั่งอย่ากลัวจังเนาะ
บัดนี้เลี้ยงมันได้กินข้าวโดยบ่รู้สึกตัว
เออ
ก็คือจังแกงไก่
เออ
แขกบ่ได้รับเชิญ